ตอนนี้ต้องบอกว่า ลงมา หน้าครับมาเบิ่งหน้า โอ้ยบ่ได้ลงมาดนนะครับเบิ่ง ป่า โนนทรายนะครับหกแห้งครับ อันนี้เป็นป่าโนนทรายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปวิดีโอนะครับเพื่อที่จะเอาไปขึ้นทางช่อง YouTube นำกันแล้วกันนะครับหรือว่าสิลงทาง Facebook ตอนนี้ต้องบอกว่า หกแห้งนะครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับมี น้ำพร้อมนะครับผมต้องย่างลบน้ำน้ำเด้ ย่างลบน้ำนะครับ ทำบสันบ่ได้นะครับเนี่ยนะครับมีแต่น้ำนะครับอยู่นี่ ต้องย่างลบน้ำนะครับ ต้องทำกับเปียกเบิดแล้วครับ นะครับอยู่หมอง งาหมอกงาไม้นะครับเหยียบทั้งงาไม้เอา เห็นป่ะครับมันจะมีน้ำครับท่วม ต้องย่างอ้อมนะครับขึ้นมาถึง เพื่อลบน้ำนะครับ เข้าป่า <laughs> มื้อนี้ นี่ครับยังมีน้ำเลยครับนี่ ผมต้องย่างขึ้นมาเทิงผีนะครับ เพื่อลบน้ำนะครับแต่ว่านี่ก็ยังหลายอยู่นะครับน้ำก็ได้ ขึ้นมาเทิงผีครับค่อยๆก้าวขาไปนะครับ นี่แต่น้ำเนี่ย เนื่องจากฝนมันตกเนาะพูดอะ อ้อมไปทางใดละผมบัด บางหันผมก็มาทางนี้แล้วลงหัน ผมก็อ้อมมานี่ละ เหยียบหญ้าเหยียบไม้มานี่ แถวนี้เราบางหันผมมาก็ได้ จะกลับ จะกลับไปคือจังน้ำมันไหลกว่าเก่านี่ไหม โอเคครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับเป็น น้ำที่ไหลมาจาก ทาง หน้าโคกนะครับ ไหลมาจากในป่าผ่าน ผ่านป่าผ่านนั่น ดงโนนทรายเข้ามานะครับ นี่เป็นดงโนนทรายนะครับโนนเจ้าปูนะครับอยู่นี่ ปูโนนทรายมันอยู่นี่นะครับ รักสมรักษา เดี๋ยวผมจะ ปุ่นรถผมเข้ามาบ่ได้นะครับ ผมยานมันติดนะครับผมก็เลยบอกเขามาผมจอดไปไกลหมด เดี๋ยวย่างไป นะครับทางงานกะ นี่แหละนะครับ ต้องลบๆน้ำนะครับยางลบๆน้ำ ถ้าว่าก็เปียก อ่ะ โอเคครับว่าหันผมยางมาจังเสียละ ยางมาตรงมุมๆข้างๆสิ ข้างคันแท้ แต่ว่าคันแท้ก็ ยางบ่ได้นะครับเพราะว่ามัน หญ้ามันสูงนะครับ ของยางลบๆเอามันนะ อันนี้เป็นดอนจะปูนะครับ เป็น ดอนจะปูรักษาที่รักษาให้รักษาหน้าเฮา นะครับปูตั้งแต่สมัย พุละนะครับ สมัย ปู่ย่าตายายเฮานะครับตั้งแต่พุละ เลยจนมาหอดลูกหอดหลานนะครับ เป็น ดอนจะปูโนนทรายนะครับเป็นอยู่นี่นะครับต้องขอกราบนะครับ จะปูน้ำในเด้อนะครับลูกหลานได้มีโอกาสลงมานะครับเมืองผมหมุนมากหันนะครับ วันนี้สิออกจังใดเดี๋ยวส่งเบิ่งก่อนนะครับ ว่าสิไปยังไง อ่าสิได้ไปถอยหลังอยู่หม่องใดกลับรถอยู่หม่องใดนะครับเพราะว่ามันเดินหน้าบ่ได้แล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเบิ่งครับ